ลูกโลยุกโลซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาสาวน้อยอาลาเล่ เอาฮันนี่จักเกากำปังก้อนพาได้ดังใจเพ่งหักไอคำน้ำจอผ้านางห่อห่อเหินสังน้องหานบลมจมผืนนาทีด้วยเหตุนี้น้องพี่เศร้าเมืองที่ตานาคอนเสกสมนักเนื้อฟังที่เข้าในไก่กะลอกป่าล้วนจึงลมจมเผือดเป็นหายน้องและไอทั้งไอพาแดงมีกับตำแหน่งโศกสารว่าเด ด้วยเท้าบางทีเคยมีอดีตการเคยมีสัมพันธ์ผู้ครองกับน้องนางไอแต่มาชาตินี้บางทีไม่สมดังใจจึงมีเพศภัยให้บาดมาไก่ลมจมแปลงเป็นกะโลมาลองให้นางไอโล จึงต้องเดินลงที่มาให้ตายเสียก่อนจึงอธิษฐานให้ชาวที่ตานครให้กินกะโลขอให้มีอันมวยมอดที่ตานครจึงลมจมเป็นน้องหาน อย่ามาบูลลี่สีเสือคอยเด้อ ลาบัดนี้ ส่วนว่าผาแดงเท่าไปเกิดอยู่บนสวรรค์เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ควบคุมดอกฝนฟ้า ให้ตกมาตามตองตามเหตุของฤดูเก่าส่วนพี่น้องไทยเฮาจังได้ตกแต่งเต็มบังไฟ ขึ้นสู่สวรรค์ บวงสรวงเด้อ บังไฟขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือตำนานเล่าขานกันไว้ผาแดงนางไอเป็นอนุสรณ์เรื่องรักสามเศร้าเราเป็นบทก่อนที่ตานครคือน้องหานบ้านสกลเอ๋ย บัดนี้ผู้น้องล่ำแล้ว ให้ผู้เอ่ยมาล่ำต่อเด้ออ้าวพี่น้ำตาล
สวัสดีค่ะหมอลำน้อยผู้สาว น้องน้ำตาลเพชรนาละแหลงสิแต่หีบ่แหล่เด้อค่ะเด้อ อาจารย์ป้า ซื้อได้บ่เนาะกูเนาะซื้อได้บ่เนาะ สิบนิ้วประนมก้มลงกราบแฟนอยากทราบที่มาว่าสงสัยถามว่าหนูน้ำตานั้นเป็นใครจะตอบข้อของใจหายกังวล หนูเป็นคนอุดรแต่กำเนิดถิ่นบ้านเกิดเชียงเพียนถิ่นอีสานแม่ตายจากหนูไปแต่ดนนานมรสุมพวกนานผ่านพ้นมา ขอบคุณฟ้าคุณฟ้าให้หนูมาเริ่มต้นไม่พี่ชายนั่นเพิ่นเราไว้ให้หนูก้าวเข้าสู่ฝันอายบิ๊กนั่นพี่ชายผู้ใจบุญหนูบ่ลืมบุญคุณที่เฮ็ดให้มีวันนี้ แฟนโตเกียวที่ให้แรงใจ ขอบคุณมาลัยความรักที่ให้ตัวหนู แม่คงภูมิใจเห็นลูกสาวเป็นที่ชื่นชม ผ่านเจตนารมณ์ก็เพราะแฟนช่วยเป็นแรงใจ หนูย่อไว้ ย่อไว้ทั้งหัวก้าวกับมอบชีวิตย่อมเมื่อยสู่ป่านนี้นะขอแฟน ขอบคุณเด้อมีดไม่ตรีแน่นแฟนแฟนบ่ห่างเลยหนีหากหนูเหมือนบทตรีที่ผ่านมาจนป่านนี้ บารมีหลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเนรมิตความหวังที่ตั้งใจ ขอให้แฟนๆทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนขอทุกคนปลอดภัยหนูจะกล่อมเสียงลำตลอดไป หนูจะกล่อมเสียงเพลงตลอดไปฝากชื่อเอาไว้หนูน้ำตาลคนเดิมป้า ขอเสียงแดนเซอร์นะคะ เชียร์หนูเพิ่มหนูเพิ่มทวีคุณ ลำคามาบางแง่งผู้ขายสมน้ำดังหมายดีหรือหายกายซอยเชียหนุนหนูบ่ลืมบุญคุณ เป็นจังบุญ ของหนูลนเออฮะเออ ขอเสียงแดนเซอร์สาวผีเขี้ยวนะคะ ไปอาจารย์มา
พี่น้องเอ้ยว่าอยากใส่พี่น้องเวลานั้นทันไหลมาสมมาภาควรทีมงานหมอลำซิ่งทีมเอครับผมขอบคุณพี่น้องที่รักแฟนเพลงให้กำลังใจผิดพลาดประการไหนต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ แฟนจากแฟนวันนี้ต้องลาก่อนต้องจำจรจากไปด้วยใจมองดวงอาทิตย์โลมาฟ้าสีทองสู่เศร้ามองมองน้ำตาด้วยอาลัยถึงตัวไกลแต่ใจนั้นยังอยู่ อยากให้รู้ไม่เคยพลาดจากไปไหนฝากเสียงเพลงเสียงลำไปแทนใจ ฝากตัวไว้เป็นลูกหลานท่านสกล ดีเหลือโลน เหลือโลนเดินบนในมาแวแวหดงานบ้านเจ้าได้กินข้าวความพาจัดไปทางหลายอย่างทั้งอาหารมีทั้งหวานทั้งข้าวบัวบวนผลใหม่ ลืมบ่ได้มาเลยที่ห้องตรนเป็นจังบนบากอายบากอายที่แฟนได้ซอยเชียงจึงอ่อนเพลียเหนื่อยดอกทั้งกายแต่ว่าทั้งหัวใจมันมีสุขล้น เพราะจนจึงต้องลาร้างหนุ่มหมอลำบ้านป่าต้องขายเสียงเลี้ยงตัวเพื่อพ่อแม่พี่น้องและครอบครัวไม่เป็นคนลืมตัวไม่เป็นหัวลืมตีนเอ้าชีบอสินเมื่อนาสิมาใหม่ชีบอสินเมื่อนาสิมาใหม่หากมีงานรับใจไปหาได้ถูกยามตัวเขตบ้านเชิญติดต่อไปหาคนทหารเดือนนางอย่าไล่ลาดังเชิญแวะบ้านหากเดินทางไปผ่านไปแวะบ้านบางอายบางอายไปกินน้ำห่วมกระบวยห่วงไปด้วยใจยังห่วงคะนึงหาขอฝากเสียงอำลา จากวิเชียนผู้ลำดอง ขอบ คุณสำหรับบัตรหัวใจไปทุกดวงนะครับผม เสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว ฟอนพี่น้องฟอน
พี่น้องเอ๋ย บ่อยากไกลจากหนาเวลานั้นหักมาลานี้บ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นหักด่วนมาหลักคันมันมีงานหน้างานหลังสีมาใหม่ขอให้ไปบอกเอิญโตน้องมอมพนางสำหรับโตเกียวลำซิ่งทีมเอ มวนมวนต่อส่งท้ายค่ะ ยกมือขึ้นขออำลายกมือขึ้นขออำลาไปเซ็นสัญญาลาไปก่อนเด้อขอลาทุกทุกท่านเธอขอลาทุกทุกท่านเธอก็จะค่อยเจอกันโอกาสหน้าขอลาแล้วนะขอลาแฟนขอลาแล้วนะขอลาแฟน ลาขอลาเล ลาขอลาเลเธอจากละมันไก่จากฟังดอกสาวมังมันสิไก่จากต้นจากต้นไอ้จากต้นจากต้นจากต้นไอ้จากต้นจากต้นไก่เหลียวพี่สังลานั่นละนานานุ่มมันลาละนานานวลลามุลันขอลากันแล้วมุลันขอลาก่อนเด้อจ้าก่อนเด้อ จ้า
ลำซิ่งทีมเอขอบคุณและสวัสดีครับ
เสียงปรบมือสวดๆครับ ปาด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 ห้องเป็นเป็ดก่อนพี่น้องนะครับผมจะเป็นเพิ่นคักแน่นะครับผมปาดขออนุญาตกันละกันนะครับ
ครับผม
ว่าในรอบนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์ทีม A ก่อนนะครับ
ครับ
สัมภาษณ์หัวหน้าทีม A ก่อน
คือมาห่าว
ครับผม
นะครับ
มายาวหักแถทีมเอแม่
โอ้บ่หาวบ่ได้เด้คำว่าบ่ลำซิ่งมันต้องหาวแล้ว
ยังว่าครับบอด
ปาดสมซาสมลืออยู่สมรับมา40
เนาะ แม่น
กว่าปีอยู่
โอ้
เจริญพรโยม
เอาหน่อย
ยังไม่ถึง
กี่ปีแล้ว
เอา20กับพ่อชายจะมาฮอต 40 ซะ
ลำมาแล้ว 20 กว่าปีประสบการณ์ที่ผ่านมาเอาสัมผัสเพื่อนเนี่ย
ครับ
ครับผม
เป็นจังไดครับหัวหน้านะครับวิเชียรเชื้อทองนะครับผมโอ้ย
เชื้อทอง
ห่วยไอ้าย นามสกุลเราอยากไปนี่เปลี่ยนซะมาแล้วซะเป็นอย่างมือ
เปลี่ยน
ไอ้กสิว่าอยู่ที่แรกกับว่าสิเปลี่ยนมาตั้งแต่ขับรถมาจากอุบลพุ่นละ
ค่ะ
ครับ
มาหอดเครื่องทางพักกันคิดว่าวิเชียรนามสกุลบุรีก็ได้นะว่าสัน
เอาโอ้ย
เพราะว่าพี่น้องเขาหลาย แต่เบิ่งซ่องแล้ว
ครับ
เขามางานโตเกียวมิวสิกเลยว่าเอาสี่ซะวิเชียรโตเกียวมิวสิก
ครับ
คือตัวล่ะ
คืออยู่แน่นอน
ค่าตัวพันหาล่ำบดคืน
คือจังขาอ่อนมาได้วันนึงเลยล่ะ
นะครับ
เป็นไดแน่หมอแค้นเมื่อกี้นี่มาเดาดีแท้สู
สีเว้าให้ฟัง
ครับ
ซ้อมมากับมือปั้นมากับมือ
ครับ
พระหนาทีมวิเชียรพร้อมด้วยโคตากี้เนี่ย
โอ้ยบ่ได้นอน2 อาทิตย์หรอ
แมน
แมนอยู่บนระบาด
เหตุการณ์บ้านมายังอลังการเลย
โอ้บอตั้งแต่น้องลิโอวายคู่วะเนี่ย
ครับ
ก่อนล่ำก็ให้ไป ทำนองสำเนียงก็ให้ไป
ครับ
พรหอดย่ำล่ำซิง
เป็นจังไหนครับ
อุ้ยหาว่าจะว่า
หาว
นั่นหมอลำซิงมาต้องหาจังสี่น้องเจนนี่เบิ้งติล่ะ
โอ้ยสุดยอดอีหลี
หมอลำซิงสะดีดสะดิ่งสุดๆไปเลย
ถือว่าสคริปต์ดีเอาออกไปแสดงข้างนอกก็ได้เลย
ได้เลยครับก่อนล้ำเอาไปข้างเอาไปล้ำรวบบ่ได้ห่วงบ่ได้หึงบ่ได้หาม
ห่วงอยู่บ่
บ่
เชื่อทองกันยังห่วงเด้อ
บ่ห่วงจังสิหวงไปยัง
จังไรยังเป็นตัวเกียวเชื้อทอง
จักหน่อยเถ่าไปตายไปก็เอายังไปบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเหลือไว้แต่คุณงามความดีแค่นั้น
ครับเสียงผมมือสดๆครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่ล่ะ
วังหนึ่งหันนะคะ
ครับโคตากี้ว่ายังไงครับ
โตเกียวล่ำซิงทีมเอเฮาบว่าสิเป็นล่ำพญาซิงพี่น้องก็เห็นแบบรวมสมัยเนาะขาขาวสาวล่ำซิงฮอกกะโช
แม่น
ล่ำซิงล่ำยาวฟอนเกี่ยวล่ำซอยค่ะหลายหลายอย่างหลายแนวบว่าสิเป็นล่ำเดินก่อนแน่ล่ำทั้งสั่นไหวคู่
เขาเรียกว่าครบรสชาติหมอลำซิงมาต้องเป็นจังซี่
ครับผม
แมนครับ
สุดยอดสุดยอดครับ
เลยก็นี่แหละคือศาสตร์ของหมอลำเนาะลำสิ่งลำยาวประมาณนี้พี่น้องกับซีวีนะครับผมมีบวกมีลบแน่มี10 บวก18 บวกนิดหน่อยแน่
ต้องขออภัยนะบางคำอาจจะ18 บวกขึ้น 20 บวก อันนี้ก็ต้องขออภัยเพราะว่าบางทีอารมณ์มันพาไป
ถือว่าเป็นละลายพฤติกรรมที่ดีเพราะวันนี้น้องๆก็กล้ามากขึ้น
แต่ว่า
นะครับผมจากที่เรียบร้อยมานาน
เดี๋ยว
ว่า
เบิงซ่องทีมบีนี่มันเป็นขนของเมื่อละตี
ขนของ
แเบิ่งส่งแล้วตอนนี้ก็เลี้ยวไปทางซ้ายบ่แม่นเลี้ยวหยังได้เลี้ยวเบิ่งว่าทีมบีเขารู้สึกจังไรตอนนี้รู้สึกว่า
แล้ว
โอ้ยอัน
เบิ่งส่งหัวหน้าอันหัวหน้าฝนกับหัวหน้าบิวนะครับรู้สึกเก็บเครื่องแต่งหน้าแล้วตอนนี้
บอค่ะสบายสบายซ้ำนี่สบาย
บ่แม่ได้ค่ะหนูเห็นนั่นนั่งไห้อยู่หลังห้านหลังห้านนะโอ้
ให้ย้อนน้ำเบิดให้ย้อนน้ำเบิด
มื่อนี้ต้องขอบคุณพี่น้องทางบ้านเกือบหมื่นกว่าท่านที่ซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งรับชมวันนี้นะครับผมวันนี้ดูให้เป็นศิลปะการแสดงนะครับผมหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย วันนี้ก็เป็นหนึ่งการเรียนรู้ปฏิเสธไม่ได้ว่าคำว่า 18 บวก ทุกคนต้องรู้ ทุกคนต้องเห็นทุกคนต้องเจอนะครับพี่น้องอันนี้ขึ้นหนึ่งบทบาทหนึ่งการเรียนรู้ให้พ่อให้แม่ได้เห็นน้ำว่าอันไหนดีบ่ดีอะไรก็ตีชมมากันได้นะพี่น้องเนาะเอ้าช่วงนี้ก่อนจะไปพ่อทีมบี
ครับเดี๋ยวอยากให้ทีม A ฝากก่อนนะครับฝากถึงทีม B ครับ
โอ้ฝาก
อยากบอกกับทีม B ว่ายังไงครับ
อันเว้ากับว่าเว้าเนาะ
ฝากไปเลยเฮ้า
ครับ
มือว่านบนซ้อมเอาเป็นเอาตายโดยเฉพาะ
ครับ
นะ
หัวหน้าฝน
กับหัวหน้าอันบิว
อันกับโค้ชบิว
ครับ
เพิ่นเห็นทั้งซ้อมอันนั้นอันนี้เพิ่นไปเปลี่ยนสคริปต์มาลืบบึ๊บบับ
แมนอีหลี
อันคุยกันให้ว่าบ่ได้รับได้นอนอีนึงว่าเด่นกูนอนเทียงอีหาพะนะ
ฉันจะบอกเลยว่า บิวน่ะถึงขั้นโทรหาฮอดแม่วัชรพรสมสุขพนา
ตี
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยพนา
กสิถาเบิ้งคือกันค่ะ
เออ
ระหว่าง หัวหน้าฝนกับโค้ชบิวนี่สิทำได้
แมนแล้ว
ครับผม
เอาโค้ดฝากแล้วลูกทีมน้องลีโออยากฝากอย่างทีมบีลูก
อาริโอลูก
กับเมื่อกี้กับเบิ้งไปแล้วเนาะครับ ถือว่าทุกอย่างเขามีครบรสอีหลีว่าสิหมอซอย
ครับ
ยกอ่อย่อคู่
ครับ
อยากรู้ว่าทีมนั้นเฮ็ดได้บ่น้อ
เออเอาติล่าเอาติล่า
เอาสิเอาสินะครับผม
แน่จริงก็ป๋าเมียมโอ้ยบ่แมน
เอ้ย
สิมาเฮ็ดได้จังได้เด็กหน่อยชุ่มหนึ่งถือกระดาษเอเล่อยู่ มันจื้อเนื้อได้ซัมบบูนั่น
แน่จริงกับบ้างโลดอันเนื้อนั่น
อ่ะในรอบนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีม A คร
ขอบคุณคัรั
บผม
ขอบคุณค่ะ
บ
นะครับในรอบนี้ครับพี่น้องก่อนที่จะนะครับพบพอกับการแสดงของศิลปินทีม B นะครับมื้อนี้เขามีโชว์พิเศษครับบอส
โชว์พิเศษโชว์นี้